พี่ถามพี่เฟิร์นดิ ถามบิ๊กดีกว่า
ฮะ
ไม่แฟน Day นะเขาเรียกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น
คิวอยู่ เป็นอะไรความลับเดย์
Secret Day Secret Day Secret Day บี บี Secret Day
ความลับเยอะ
บีบี
ความลับเยอะดังนั้นทุกคนไม่ต้องอะไรมากนะคะว่า
คู่หูดูโอ
ไม่มีทางพวกเราไม่มีทาง เลิกคบหรือจากกันแน่นอน
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของคู่เพื่อนรักสุดฟินนะคะ อย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงกันบ้างค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับ ต่างก็รอลุ้นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ และงานนี้เองนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดกับสาวเบสรักวนีคำสิงอีกครั้งนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมานี้เอง โดยในบางช่วงบางตอนของการไลฟ์นี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกในไลฟ์ค่ะว่าไม่ใช่แฟน Day นะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เป็น Secret Day บี บี Secret Day นั่นเองค่ะ โดยเบสนะคะก็บอกค่ะว่าความลับเยอะนะคะ โดยพี่เฟิร์นวรรณภาก็บอกค่ะว่าความลับเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่มีทางเลิกคบหรือว่าจากกันแน่นอน เพราะว่าความลับเยอะนั่นเองค่ะ และอีกฝั่งเนี่ยก็คือพร้อมโพสต์เสมอ ลองสิลองไหมล่ะ ซึ่งงานนี้เองค่ะ คุณผู้ชมสาวเบสก็บอกนะคะว่าเขาไม่ทำหนูหรอก โอ้โห งานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
พี่ถามพี่เฟิร์นดิ ถามบิ๊กดีกว่า
ฮะ
ไม่แฟน Day นะเขาเรียกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น
คิวอยู่ เป็นอะไรความลับเดย์
Secret Day Secret Day Secret Day บี บี Secret Day
ความลับเยอะ
บีบี
ความลับเยอะดังนั้นทุกคนไม่ต้องอะไรมากนะคะว่า
คู่หูดูโอ
ไม่มีทางพวกเราไม่มีทาง เลิกคบหรือจากกันแน่นอนเพราะว่าความลับเยอะ
อืม
ใช่
อืม
อันนี้เรื่องจริง
และ อีกฝั่งก็คือพร้อมโพสต์เสมอ ลองสิ <laughs> ลองไหมล่ะ
เขาไม่ทำหนูหรอก
ใครบอก
มั่นใจ
ไม่บิ๊กไม่เคยทำใครอยู่แล้ว ที่เห็นนะตัวปลอมทั้งนั้นแหละที่
และหลังจากที่คลิปดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายต่อหลายคนค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในความน่ารักของทั้งคู่นะคะบอกว่าชัดเจนเขาสองคนเนี่ยต้องแคร์ เอฟ ซี เลยมีคำนี้ออกมานะคะว่าเพื่อนนั่นเองบอกว่าคู่นี้เนี่ยมองยังไงก็เหมาะสมกันมากลงตัวไปหมดหน้าคล้ายๆกันด้วยบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าความลับของเราสองคนบางก็บอกเขาว่าน่ารักมากและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้เข้ามาแซวทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะโดยงานนี้นะคะทางด้านของแม่เฟิร์นวรรณภาก็ได้ยืนยันกันแล้วล่ะค่ะว่าไม่ต้องกลัวว่าทั้งคู่จะเลิกคบกันนะคะเพราะว่าความลับเยอะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับ ต่างก็เอ็นดูทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งถึงแม้นะคะว่าทั้งคู่จะออกมายืนยันแล้วค่ะว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะแต่ว่าใดๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ยังคงจับตามองในความน่ารักนะคะของทั้งคู่กันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมและหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะความน่ารักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะคะก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ